ผัดไทยเส้นจันทร์กุ้งของร้านสะดวกซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่น มาดูกันว่าจะอร่อยไหม โอ้ นี่ดู โอ้โห ผัดไทยเส้นจันทร์กุ้ง หอมอะ เส้นมันเหนียวเหนียวหนึบหนึบมันไข่แบบ ไข่อะ อืม ก็แบบไข่อะ อันนี้ผัก ผักเรากินแบบ อันนี้น่าจะเป็นต้นหอมอะ เรากินทุกอย่างพร้อมกันนะ กุ้ง กุ้งเขาจะเป็นแบบ เนื้อมันจะกรอบ กรอบมากๆ อืม อร่อย มันมีความแบบ เส้นมันจะอืดแต่ มันก็จะมีความเหนียวนุ่มอ่ะ อร่อยมีมีความเผ็ดความเปรี้ยวความหวานแล้วก็ไม่ได้หวานมากนะแต่มันไม่เผ็ดแค่นั้นเองต้องใครที่กินเผ็ดอาจจะต้องใส่พริกป่นอ่ะ อืม อืม